ถ้าอยากทำงานโรงแรมจะต้องเรียนจบสายท่องเที่ยวและโรงแรมหรือเปล่านะครับสำหรับผมไม่จำเป็นสำหรับคนอื่นอาจจะจำเป็นนะ แต่ผมผมไม่ซีเรียสเลยครับ งานโรงแรมจบอะไรมาก็ทำได้ ผมยืนยันเลยนะ ในเบื้องต้นนะครับ อย่างอื่นไปฝึกเอานะครับ แต่ถ้าคุณจบท่องเที่ยวโรงแรม คุณก็จะมีข้อมูล แล้วคุณก็ถูกสอนในเรื่องโรงแรมมานะครับ แต่ถามว่าสอนมาใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็คงต้องบอกว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ งานโรงแรมคืองาน skill ครับ เป็นงานที่สามารถฝึกฝนได้นะครับ ผมย้ำว่าว่าในเบื้องต้นนะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้จบท่องเที่ยวโรงแรม แต่ผมก็ทำงานมาถึงทุกวันนี้ ถามว่าใช้อะไรนะครับ หลักๆเลยในการทำงานโรงแรมเนี่ยของการทำงานของผม ยี่สิบ กว่าปีกับ สามสิบ ปีเนี่ย sense เลยครับ sense ดีๆทำงานโรงแรมได้แล้วนะครับ แล้วเรามีแนวคิดมีมุมมองที่ดีทัศนคติที่ดีต่อการที่เราทำงานอยู่เนี่ยไปได้แล้วนะครับ หลายคนที่เป็นผู้บริหารโรงแรมไม่ได้จบโรงแรม ไม่ได้เรียนโรงแรมมาด้วยซ้ำแต่เข้ามาทำงานในธุรกิจนี้แล้วพัฒนาตัวเองและเรียนรู้กับมันไปเรื่อยๆ งานโรงแรมเป็นงาน skill นะผมย้ำนะ ไม่ใช่หมอไม่ใช่วิศวะที่ต้องเรียนเฉพาะทางมานะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากทำงานโรงแรม ผมไม่ได้ซีเรียสว่าต้องจบโรงแรมหรือเปล่า แต่ขอให้มีความตั้งใจและมี sense ที่ดี ตั้งใจที่อยากจะทำงานและอยากจะก้าวหน้าทำโรงแรมได้ทุกคนครับผมการันตีเลยครับ